พี่พูดถึงงานวันนี้หนะครับ
งานวันนี้ก็เป็นงาน Lacoste Summer Pack นะครับผมก็จะเห็นเราแบบแต่งตัวแบบน่ารักสดใสมาก
อืม อืมอืมพี่พีครับ
อ่า พี่พี่ค่ะ
ค่ะ วันนี้ก็งาน Lacoste ก็จะมีความครึกครื้นสดชื่นตามชื่อคอลเลกชันเลยค่ะ
อ่า
อืม
ก็คือเป็นซัมเมอร์ก็จะมีเสื้อผ้าที่มีสีสันสดใสเหมาะกับอากาศประเทศไทยตอนนี้มาก
เออ
อารีวิวลุควันนี้หน่อยเป็นยังไงคะของเราสำหรับของเก้า
ๆก็ของผมเป็นแบบว่า
โหยืนให้ดูเลย
เอออยู่อยู่เลย
ไปตีเทนนิสชิวๆฮะ
อ่า
ในวันที่อากาศกำลังดี
อ่า
อ่า sport sport หน่อย
ใช่ฮะ
อ่า พี่พี่ล่ะคะ
พี่พี่เหรอคะ
เขาไปตีเทนนิสแล้ว
แล้ว
เรา
วันนี้หนูไปเชียร์เทนนิสละกันอ่าหนูก็จะไปนั่งเชียร์
<laughs>
เชียร์ลีดเดอร์
อยู่
อ่
ก็ได้ชุดนี้
ค่ะ เชียร์ลีดเดอร์ได้เหมือนกันเพราะ
า
เออ
ว่ามาในแบบแนว
เออ
polo dress แล้วก็คือ
สักสาม
เออ
สามารถ
สี่
เออ
สร้าง
<laughs> ซึ่งก็มีหลายแนวให้ช็อปมากเลยใช่ไหมคะ
มีหลากหลายมากเลยค่ะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า หมวกรองเท้าหรือว่ากระเป๋า
กระเป๋า
อืมจริงๆเราสองคนมองไว้หลายคอลเลคชันไหมครับวันนี้
ใช่
โอ้ยมองไว้หลายชิ้นอยู่
ก็ก็เล็งไว้เยอะมากๆฮะกะจะขอผู้จัด
เออ อืม <laughs> พี่พีชอบในลุควันนี้ไหมคะสำหรับเรา
ชอบมากค่ะเพราะว่ามันเป็นเหมือนแบบ
อืม
casual fashion ก็คือเป็นเหมือนเป็นเดรสที่เราสามารถแบบใส่ในวันสบายๆได้แต่ก็มีความแฟชั่น
อืม อืม เออชอบลุคเราแล้วชอบลุคคุณเก้าไหมคะ
ชอบค่ะ
เออัอาเก้า
น่าร กใส่แล้วก็ดูน่ารัก
ครับผม
ชอบลุคคุณพีพีไหมครับวันนี้
ชอบฮะน่ารักสดใสมากๆจากที่สดใสอยู่แล้วก็สดใสขึ้นไปอีก
เออ
โอ้โหขอบคุณค่
ครับ
ส่วนใครที่สนใจอยากจะเข้า
ะ
ฝากหน่อยฝากหน่อย
มาชมคอลเลกชันต่างๆของ Lacoste ยังไงบ้างครับคุณฝากหน่อย อืม
ค่ะก็อยากจะเชิญชวนทุกคนมาช็อปกันที่ Lacoste เยอะๆนะคะ เพราะว่ามีเสื้อผ้าหลากหลายให้เลือกมากมายเลย
อืม
มีทุกเพศทุกวัยมีหลากหลาย ไม่ว่าจะเพศชายเพศหญิง หรือว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ก็สามารถ mix and match ได้หมดเลย
อ่าเก้าฝากหนุ่มๆหน่อยครับ
อืม
ก็ฝากหนุ่มๆที่แวะมาเดินเซ็นทรัลเวิลด์นะฮะก็ถ้า
อืม
เดินมาแล้วเห็นบูธของเราเนี่ยก็สามารถเข้ามาที่หน้าร้านของเราได้ เพราะว่าตอนนี้ที่หน้าร้านของเราเนี่ยมีสินค้าหลากหลายที่น่าสนใจมากๆก็อยากจะ
อืม
ฝากหนุ่มๆเข้ามาแบบเข้ามาเลือกซื้อได้ฮะอาจจะไปซื้อเป็นของฝากหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้ฮะ
อ่า อ่าอ่ะ
โอเค
ขยับลงมาแป๊บนึงขยับลง
ช่วง
ขยับมาเนอะ
มานิดนึง โอเคครับ
ครับผม
เดี๋ยว
จระเข้จะกัด
อ่ะ เออกระแสมาแบบว่าฉ่ำๆมาก เป็นไงบ้างก้าวกับการงานออกงานอีเวนต์แบบโอ้โหรัวๆเลย
มัน ที่อย่างอย่างที่บอกไปหลายๆครั้งนะมันแบบรู้สึกว่าเกินคาดมากๆเพราะว่าตอนที่เราทำงานกันเนี่ยเราไม่เคยคิดถึงแบบเรื่องพวกนี้เลยเราแบบตั้งใจทำงานกันแบบเต็มที่มากๆพอกระแสมันมาเป็นแบบนี้เราก็แบบรู้สึกว่าเกินคาดแล้วก็
อืม อืม
เกินความคิดของเรามากๆครับ
อืม
อย่างเมื่อวานนี้เราก็มีชื่อ
อืม
ชื่อติดเข้าชิง
เข้าร่วมชิง
อ่า
รางวัลคู่จิ้น
ขนาดคือละครยังไม่ได้ออน
เออ
มีชื่อเข้าชิงแล้ว
ก็เรียกว่าอย่างที่บอกเลยค่ะ เกินความคาดหมายมากว่า
อืม
โหจริงๆ อยากจะต้องขอบคุณแฟนๆ ทุกคนมากกว่าที่เห็นความน่ารักของเราสองคน แล้วก็ทำให้เราทั้งสองคนได้มีชื่อติดเข้าไปเข้าชิง
อืม ส่วนตัวเราสองคนเซอร์ไพรส์ไหมอยู่ๆเฮ้ยชื่อเข้าชิงเลยกับอีกหลายๆคู่เขาก็แบบว่าไม่ทำไม่ธรรมดา
โอ้
เซอร์ไพรส์มากๆครับเซอร์ไพรส์อันนี้พูดพูดเล่นๆนะเมื่อวานนี้นั่งตัวเกร็งเลย
เหมือนกัน อืม อืม
แบบว่าคุยกันแบบ พี
เราปะวะ
สมมุติสมมุติสมมุตินะแบบว่าสมมุติ
สมมติว่าถ้าเป็นเรา เออ
สมมุติว่าถ้ามันมันแบบว่ามัน
ได้
มันได้ขึ้นมาเนี่ย
อืม
พี่จะพูดอะไรอ่ะพี่ไม่รู้จะพูดอะไรตอนนี้พี่พี่คิดอะไรไม่ออกจริงเ
เออ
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 ขินพี่อะแต่แต่ก็แค่คิดกันเล่นๆครับอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เราจะตั้งรับกับกระแสที่จะต้องเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันยังไงคะ
อืม
ไม่ก็แค่แบบว่ารู้สึกว่าขอบคุณแล้วก็อยากจะขอบคุณแล้วก็ตั้งใจทำงานของตัวเอง
อืม
ก็ร่วมกันทำทำผลงานให้ออกมาดีที่สุดแค่นั้น
เราคิดว่าอะไรที่ทำให้คนรู้สึกแบบอินแล้วฟินกับคู่เราขนาดนี้คะ
อืม นี่
อืม สำหรับหนูหนูรู้สึกว่า พี่ก้าวเขาไม่ได้หล่อแค่ที่หน้าค่ะ เขาหล่อที่ใจด้วย
เออหล่อที่ใจ <laughs> ว้า
เออ
ย
อร่อยยังไงใจลอยยังไง
ยังไงคะยังไงคะเธอเผย
ใจลอยยังไง
อ่ะ
ยังไงนะ
ใจลอยยังไงรีวิว
อยากจะเอาหัวมุดจระเข้
ใจลอยยังไงรีวิวซิ
อ่าเขาเป็นคน
เออยังไง เออ
เขาเป็นคนมีน้ำใจค่ะเป็นเป็นคนน่ารัก
เออ
เป็นคน
เออ
อ่ะแล้ว
นิสัยดี
พี่ยิ้มอะไรกันอ่ะ
เออ
อ่ะ
เหมือนไม่เชื่อที่น้องพูด
เออ
แล้วก้าวล่ะคะเราคิดว่า
ก้าวล่ะคะ
เราคิดว่า moment ไหนของเราถึงได้แบบ ถูกอกถูกใจคนเยอะขนาดนี้
ผมคงคิดว่าที่พี่ๆน้องๆแฟนคลับเขาคงถูกใจเป็นเพราะว่าแบบ
อืม
ผมกับน้องเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าค่อนข้างมีบุคลิกที่แบบคนละขั้วกันจริงๆแล้วแบบว่าน้องเป็นน้องพีพีเนี่ยเป็นคนที่แบบมีธรรมชาติในตัวเองค่อนข้างสูงมีความเป็นตัวเองค่อนข้างสูงพอแบบมาอยู่ร่วมกับผมเนี่ยมันแบบว่าเหมือนมีดึงดึงอะไรบางอย่างในตัวผมออก
อืม อืม
มาได้
มาทำให้แบบว่าแฟนๆเขาแบบชอบอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ skinship คู่เราทำให้คุณหลายคนหลายคนอยากให้เป็นคู่จริงแล้วนะ
อืม เออ
เออ
ก็
ยังไงคะหลายคนหลายคนเออหลายคนอยากช็อต
อุ้ยไปไม่ถูกเลยนะคุณก้าว
feel หลายคนอยากช็อต
ฮะ
เออ
feel
ให้จระเข้ พาไปแล้วกันครับ
นี่เขินเบอร์หนึ่งมาแล้วนะ
มีแก้เขินนะเนี่ยเออ
เออ อ่ะจริงๆพอเขาคิดกันอย่างนี้ความรู้สึกเราเป็นยังไงสองคนแบบเอ้ยมีโอกาสได้คุยกันไหมเขาคุณเขาเชียร์กันอะไรอย่าง
อืมคนเขาเชียร์กันหนักอย่างเงี้ยคุณ
ก็เขินแหละครับก็
เงี้ย
อืม
ทำตัวไม่ถูกฮะ
เออ
อืม
ฮะ
แล้วพี่พีล่ะคะ
นี่ก็พีพีเลย
เคยเหมือนกันค่ะ แต่ก็ดีใจที่แฟนๆ ชื่นชอบเราทั้งสองคนเวลาอยู่ด้วยกัน
เออ
อ่า
ก็
เออ
ก็อยากจะวอนผู้ใหญ่ทุกท่านให้เราได้อยู่ด้วยกันตลอดไปได้ทำงานร่วมกันไปเรื่อยๆ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
ค่ะ
เวลาเขินมันเสียอาการขนาดไหนครับพี่พี
อยู่ด้วยกันอยู่อยู่ด้วยกันตลอดอยู่ด้วยกันตลอดไปคือยังไงเอ่ย
หมายถึงว่าทำงานร่วมกันไปเรื่อยๆค่ะ
เออ
อ๋อนึกว่าอยู่ด้วยกันตลอดไปแบบอื่น
เออ
แต่เหมือนคู่เราเป็นคู่จิ้นชายหญิงที่แบบเงียบหายไปนานแล้วเป็นคู่แรกในรอบหลายๆปีเลยนะที่
อืม
ที่ที่ขึ้นมาได้อะไรอย่างเงี้ย
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
อ่า
ดีใจค่ะ ดีใจก็ขอบคุณแฟนๆ
ดีใจฮะก็
ทุกคนจริง
ขอบคุณมากครับก็
อืม
ให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามธรรมชาติแล้วกันฮะไม่อยากไม่อยากแบบว่าทำให้หลายๆอย่างมันมากดดันใน
อืม
อ่า
อืม
กดดันหลายๆคนด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมน้องอวยขนาดนี้จะให้รางวัลอะไรน้องไหมคะก้าวค่ะอวยทั้งความหล่อใจหล่ออย่างเงี้ยคุณ
จริงๆพอรู้ว่าคน
ก็
เออมีอะไรจะให้หนูไหม
หยิบได้เลยวันนี้หยิบได้เลย
เออ
โอ้
อยากได้อะไร
เป็นป่าเลยเราวันเนี้ย
ใช่พี่พร้อม
เออ
พร้อมเปย์เลยเหรอ
พร้อมไปขอลูกค้าให้
ก้าว ก้าวเดี๋ยวก่อน
ครับ
วันนี้ตัวเองดูเขินมากจริงๆ
อืม
เออ
ก้าวอะดูแบบดูเขินนะเขินอะ
อืม
นอนน้อยหรือเปล่าครับแบบว่าเมื่อวานงานดึกด้วย
เออ
ครับ
จริงๆคือ
นอนน้อยทำให้เขินได้เหรออาการนอนน้อยกับอาการเขินมันไม่เหมือนกันนะอ่า
เออ
อาจจะคนเยอะ
ใช่คนเยอะด้วยเหรอฮะไม่ค่อยได้ออกงานเยอะช่วงนี้
อืม อืมจริงๆสาวในสเปคของก้าวเนี้ยอย่างพีพีแบบเข้าไหมครับคุณ
เออเออ เป็นยังไง
เข้าตรงไหม
จริงๆน้องก็เอาจริงน้องก็เป็นคนที่ตรงค่อนข้างทุกอย่างครับเป็นคนที่
ว้ายเอาแล้ว เอาแล้ว
ขยัน ไม่ต้องบอกก่อนว่าน้องเป็นคนแบบขยัน
อ่า
เก่งอะไรอย่างเงี้ยครบมากครบมากตามที่แบบ
อืม อืม
พี่ดิว
อะไรอ่ะ
อ่ะโต๊ะมาก
นี่แหละแอคหลุม
อ่า
ครับผมก็ตรงตรงฮะตรง
อ่าตรง ตรงตรงกับทุกอย่างพีพีล่ะคะคุณถึงถึงเวลา
ครับ
อ่าอ่าเร็วเร็ว
ของคุณแล้ว อย่างก้าวเนี้ยคือสเปคของพีพีเปล่า
ตรงค่ะตรงเขาเป็นคนน่ารักค่ะใช
อืม อืม่อย่างนี้ก็ไม่ใช่เรื่องยากถ้าอนาคตมันจะเป็นจริง
ให้เป็นเรื่องของอนาคต
เอ
เออ
อตอบเป็นดารามาก
จริงๆแสดงว่ามี
แรงชิ
มีลุ้นใช่ไหมคะพูดแบบนี้คือมีลุ้นนะพวกพี่ลุ้นแล้วนะ
อืม อืม
พวกพี่ลุ้นแล้วนะเนี่ย
พี่พี่พี่
อืม
อ่ะ
อะไร
อ่ะอ่ะอะไรยังไง
อ่ะเนี่ย
มัน
อ่ะ
ค่ะตอนนี้คือคำตอบ
มันสนุกกับบรรยากาศงานครับผม
อ่า
เพลงเราก็แบบมันเล้า
เออ
ตื่นเต้นกับงาน
เวลามีคนจับตาคู่เราค่ะเรา
ตอนนี้
อืม
มีความเกรงความเขินไหมจะเล่นจะอะไรกันอะไรอย่างเงี้ย
ก็อย่างที่บอกครับว่ามันเกรงก็แบบว่าอยากให้ทุกอย่างมันเป็นไปแบบตามธรรมชาติมากกว่าเราจะได้แบบไม่กดดันในการทำงานแล้วก็แบบว่างานผลงานคู่ของเราเงี้ยมันก็แบบจะออกมาดีแบบเป็นธรรมชาติมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อย่างก็มีตัวอย่างพี่ๆหลายคู่เขาก็มี spark ในกองถ่ายกันเยอะแล้วอย่างเงี้ยคู่เรามันก็จะอาจจะมีลุ้นไหมครับคุณ
ก็ให้ผีผลัก
<laughs> อะไรให้ผีผลัก
แล้วแต่ผีจะผลักแล้วกันนะ
เออพร้อมไม่ผีผลักไหมคะ
คือหนูเป็นสายตามผู้ใหญ่เขาบอกว่าตามผู้ใหญ่ไว้ดีกว่าก็ผู้ใหญ่ว่าไงเราว่างั้นค่ะ
อ่า
ผู้ใหญ่ที่บ้านนี่คือพี่พีพีพี่พี่ก้าวใช่ไหมพีพี
เฮ้ยผมบ้าผมยังไม่ผู้ใหญ่
<laughs>
อ๋อ
งั้นพวกพี่รอผีผลักนะ
อืม
<laughs>
เดี๋ยวแฟนๆจะต้องไปบนผีนะ <laughs> อ่ะถามถึงผลงานภาพยนตร์หน่อยครับตอนนี้ถึงไหนแล้วคะอืม
เออภาพยนตร์ภาพยนตร์เป็นไงบ้างหลังจากบวงสรวงไปแล้ว
ตอนนี้ก็เหลืออีกคิวเดียวค่ะแต่ว่า
โอ้ไวเหมือนกันนะ
ไวมากครับไว
ใช่ค่ะไว
เออ
มากเพราะว่า
มาก
ผมก็เพิ่งถ่ายภาพยนตร์ครั้งแรกก็แบบว่าเรื่องมันดำเนินไวมากอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบรู้สึกสนุกมากๆอยากอยาก
อืม อืม
อยากให้แฟนๆทุกคนได้เห็นบทบาทของเราในเรื่องนี้ เพราะว่าเราได้มีโอกาสได้ลองทำหลาย
อืม อืม
หลายๆอย่างมากๆ ก็อาจจะเล่าเยอะไม่ได้เดี๋ยวรอชมพร้อมกันอีกเร็วๆนี้ครับผม
อืม อืมด้วยความที่เป็นหนังผีใครเป็นคนกลัวผีวะพีพีกลัวผีไหมคะ
เออ
หนูกลัวผีหนูกลัวมากค่ะ
เออ เออ
แต่ว่า
กลัวผีผลักมาเหรอ
ว้าย
ว้ายพี่เออ
เออเนี่ยคุณกล้าเสียอาการกลัวผีผลักกันเหรอ
เออ
มีไหมครับเป็นหนังผีผีผลักไหมคะในกองอ่ะ
ตอนนี้ยังไม่มีค่ะ
อ่าเดี๋ยวซีนเหลือซีนสุดท้ายไงเดี๋ยวให้ซีนสุดท้ายให้เป็นหน้าที่ของผีโอเค
แต่ อ่า
โอเค
<laughs> ไปไม่ถูกเลย ครับ
ค่ะก็เหลือเหลือคิวเดียวค่ะ
อ่ะเหลือคิวเดียวแล้ว
เหลือคิวเดียวครับ
เออ
ใช่เหลืออีก เออตอนนี้เลือกรอเรื่อง location อะไรอย่างเงี้ยอยู่ค่ะ
อืม อืม
มันมีซีนไหนที่กลัวที่สุดสำหรับเราพีพี
กลัวที่สุดเหรอคะ
อืม
ด้วยความที่พอเรารู้อยู่แล้วแหละว่ามันเป็นผี เอาจริงๆพอไปถ่ายก็จะไม่ค่อยกลัวมากค่ะ
อ่า
แต่ว่าหนูเนี่ยจะต้องมองพี่ที่เขาเล่นเป็นผี แล้วเราก็จะสร้างความกลัวตรงนั้นขึ้นมาเองใช่ค่ะว่าแบบ
อืม อืมที่มันกลัวน้อยลงเพราะมีเขาอยู่ข้างๆเหรอคะ
เออใช่นั่นแหละ
<laughs> จริงไหมคะ
<laughs>
<laughs> จริงไหมคะตอบว่าจริงจริงที่ไม่กลัวที่กลัวน้อยลงเพราะเออ
กลัวไฟครับกลัวไฟครับกลัวไฟฮะ
มันมันอุ่นใจไหมครับเวลาเขาอยู่ข้างๆอะไม่กลัว
เพราะว่าเราต้องเล่นกับไฟด้วยอะไรประมาณนี้
หรอก้าวชอบเล่นกับไฟเหรอ
ใช่ใช่ใช่ หมายถึงในเรื่องครับในเรื่อง
<laughs> แล้วก้าวกลัวไหมผี ในเรื่อง
ผมไม่ค่อยกลัวฮะใช่ผมไม่ค่อยกลัว
อืม
เพราะว่าผมก็ฟังเรื่องผีมาตั้งแต่เด็กแต่ตอนเด็กกลัวมากๆเลยพอแบบว่าเราฟังเรื่องผีทุกคืนทุกคืนก่อนนอนอะไรเงี้ยมันก็แบบ
เออ เออ
ไม่กลัวเพราะว่าเราเป็นคนไม่ค่อยมีเซนส์ไม่เคยเจออะไรด้วยอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่า
ถามพี่อ๋อ กำลังจะไปกันเลยตรงนี้
มันเลยทำให้เรื่องพวกนี้มันรู้สึกว่าแบบ ยังยังไม่กลัวแล้วกัน
ระหว่างถ่ายทำก็ไม่เจออะไรพิเศษที่แบบเอ้ยรู้สึกแบบเอ๊ะเอ๊ะไม่ไม่ไม่เอ๊ะอะไรเลย
ครับผม <laughs> ยังไม่เจอครับยังไม่เจอ
อ่า
อืมยังไม่มีใครเจอเลยเหรอพีพีก็ไม่เจอใช่ไหม
ยังยังยังไม่เจอค่ะ
เออ
เราสองคนมีฉากต้องหนีผีกันไหม
อืมมีแต่แบบว่า อุ๊ยไม่กล้าพูดเยอะเดี๋ยว spoil ค่ะ
ครับผมเดี๋ยว spoil ฮะ
เออ
อืม
เอาเอาเป็นว่าฝากแล้วกันครับเพราะว่าใกล้แล้วฮะมาใกล้มากๆแล้วอีกไม่กี่เดือนเองเราก็จะได้รับชมทางภาพลงลงภาพยนตร์แล้วครับ
อืมเป็นหนังเรื่องแรกของเก้าเรื่องว่า
เป็นหนังเรื่องแรกของผมเลย
อ่าพีพีล่ะคะเป็นเรื่อง
ใช่ค่ะ เป็นเป็นเรื่องแรกเหมือนกันค่ะจริงๆเหมือนคือหนูมีอีกเรื่องหนึ่งที่ติดต่อเข้ามาก่อนแต่ว่าก็ถ่ายพร้อมๆกัน
อืม
อ๋อ
อืม
แต่เรื่องนู้นไม่ได้คู่กับก้าว
ใช่เรื่องหนูไม่ได้พูดกับพี่ก้าวแต่ว่าเรื่องเนี้ย on air ก่อนเป็นเรื่องแรกค่ะ
แม่
อ่าเตรียมคิดชื่อแฟนเอ่อแฟนดอมของเราหรือยังคะ
เป็นเป็นด้อมหรือยัง ด้อมเราอ่ะเออด้อมเราจะต้องมีชื่อด้อมอ่ะตั้งคิดชื่อหรือยังพี
ชื่อด้อมของเราอะค่ะเออ
อ๋อ
แฟนๆตั้งให้หรือยัง
กับก้าวรวมกันจะรวมกันเป็นอะไรดี
อ๋อมีมีแฟนๆตั้งอยู่
อ่
อ่าตั้งว่าอะไรตั้ง
ค่ะชื่อ
า
ว่าอะไร
ชื่อว่าชีวีนค่ะ
ครับชีวีน
ชีวีน
แต่ไม่มีใครวีน
ไม่มีเพราะว่าแฟนๆเราน่ารัก
<laughs>
เราก็น่ารักค่ะ
แล้วมาจากไหนชีวีนะงง
เออ
มาจาก
ก็คงมาจากแบบชีวันอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อ๋อแล้วรวมมารวมกันก็เป็น
ชื่อละคร
ใช่ค่ะ
ชี
อ่าแล้วเราเราอยากอยากตั้งเองไหมคะ
อ่า
<laughs> เดี๋ยวไป
เออ
ให้เอ่อให้แฟนๆตั้งน่ารักแล้วค่ะ เพราะว่าตอนนี้เขาเขาเรียกกันว่าชีวีนจะได้แบบไม่ต้องปรับเปลี่ยนอะไรมาก
โอเคครับขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่ๆขอบคุณมากครับ
insert หน่อยนะมอง